โทนตัดกับลายเส้นสี Rose Gold Silver และโครเมียมคอนโซลหน้าถูกออกแบบอย่างหรูหราในสไตล์ฟิวเจอริสติกภายในห้องโดยสารกว้างขวางและยังมาพร้อมกับหลังคา
ถัดจากฟอร์ดนะคะก็จะเป็น Great Wall Motor แบรนด์ที่นำเข้ารถไฟฟ้าค่ายดัง
panoramic sunroof สุดหรูขนาด หนึ่งจุดสอง เมตร เหนือกว่าด้วยการเชื่อมต่อของหน้าจอทั้งสามรูปแบบ
สำหรับสายแคมปิ้งนะคะ จะต้องบอกเลยว่า
หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่บนละเอียดคอนโซลหน้า Head-up Display
สำหรับสายแคมปิ้งนะคะจะต้องชอบเลยค่ะ คันนี้เลยค่ะ
หน้าจอ Multi Information Display ความละเอียดสูงหน้าจอกลางอัจฉริยะ
นี่
Touch Screen Audio Display ความละเอียดสูง
สามารถติดตั้งเป็น
เพียงลิงก์ระบบด้วยการสแกนคิว
เป็นเต็นท์ในตัวได้เลย
อาร์ Code คุณก็จะได้เต็มอิ่มกับความบันเทิงที่หลากหลาย และยังสะดวกสบายไปกับ Electric Tailgate with Kick Sensor
นี่แปลว่า เอาใจสายแคมปิ้งชัดเจนเลยนะคะเนี่ย
ให้คุณเปิดท้ายได้ง่ายเพียงแค่ยื่นเท้าเข้าใต้กันชนท้าย ระบบจะทำงานโดยอัตโนมัติ ประสานการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์หนึ่งจุดห้า
เป็นรถกระบะไม่พอยังเป็นเต็นท์ได้อีก
เทอร์โบ ให้กำลังรวมสูงสุด สามร้อยยี่สิบหก แรงม้า ให้แรงบิดรวมสูงสุดที่
น้องๆชอบใจใหญ่
ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตร และยังปลอดภัยในทุกการเดินทางด้วย Intelligent Safety อาทิระบบช่วยเตือนและเบรกเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา ระบบช่วยเลี่ยงการเข้าใกล้รถใหญ่จากด้านข้าง
สำหรับ Great Wall Motor นะคะรถกระบะก็มีนะคะตอนนี้
ที่จะทำให้คุณปลอดภัยในทุกการขับขี่กับ All New HAVAL เอ ซิก Hybrid SUV คันนี้ค่ะ และอีกหนึ่งรุ่นทางด้านนี้กับยานยนต์แห่งอนาคตที่เพียบพร้อมไปด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน
แน่นอนค่ะออร่า เจ้าแมวผู้น่ารักของเรา
กับ All New HAVAL เอ ซิก Hybrid SUV คันนี้ แรงเร้าใจไปกับขุมพลัง หนึ่งจุดห้า Turbo Hybrid ให้กำลังรวมสูงสุด
น่ารักไม่เปลี่ยน
สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้า ให้แรงบิดรวมสูงสุดที่ ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ครบครันด้วยเทคโน